พบกับผม Bawdok สมปินะครับ อี พี นี้ กสิมาทำการ ยกโครงหลังคา ขึ้นใส่รถ ซาเล้งไฟฟ้าของเรานะครับเนาะ เพื่อว่าเป็นการทดลองเบิ่งว่า โครงที่เราเฮ็ดเสร็จที่ผ่านมานะครับว่า มันจะสามารถรับน้ำหนัก แล้วก็วิ่งการวิ่งการออกตัวนะครับ มันจะ คล่องตัวบ่ อ่าถ้ามันมีปัญหาก็เราก็จะทำการแก้ไขก่อนนะครับ ติดตามเบิ่งการเอาโครงหลังคาขึ้นรถซาเล้ง กับ Bawdok สมปิมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ครับตอนนี้เราก็ได้ประกอบโครงขึ้น ใส่ซาเล้งไฟฟ้าเราแล้วนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราสิลอง ขับเบิ่งนะครับว่า โครงนี่มันจะ รับน้ำหนักหรือมันจะเหวี่ยงจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิขับออกไปข้างนอกเลาะเบิ่งนำทางครับต่างไปทดสอบว่า มันจะสามารถวิ่งได้โคลงเคงหยังบ่ครับ เดี๋ยวไปแล่นกันเลยครับ
เดี๋ยวเราขับทดลองกันไปเลยครับ ไปกันเลย
ครับเราก็ได้ทำการทดสอบในการแล่นเบิ่งแล้วนะครับเนาะ ปรากฏว่าก็แล่นคล่องดีครับ ถือว่าการเข้าโค้งเข้าหยังก็ อ่าบ่โคลงเคลงหลายครับ แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดใส่แผงเข้าไป ก็อาจสิต้องได้เสริมเสริมโช้คนะครับเนาะ เพราะว่าลดการโค้ง ลงนะครับ ก็ภารกิจมื้อนี้ในการทดสอบยกโครง รถ ขึ้นซาเล้งนะครับเนาะก็ถือว่า สำเร็จไปด้วยดีนะครับ ก็โปรดติดตาม Ep ต่อไปนะครับเนาะ ว่า สิเป็นจั่งใดในการเอาแผงโซลาร์เซลล์ขึ้น และก็จะ รายงาน ให้ฟังนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ